เอาเซตไอเทมของ lauriel HOK มาใช้กับ lauriel ROV เราก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่า ROV ตอนนี้เนี่ยแทบจะปรับอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้เหมือนกับเกมข้างบ้านขึ้นทุกทีทุกทีแล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราไอเทมจากเกมข้างบ้านมาออกกับเกมนี้ดู มันจะเป็นยังไงกันนะ ชิ้นแรกครับเราก็จะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ ชิ้นต่อไปครับผมก็จะขึ้นเป็นสร้อยรีมานานะ เท่านี้เราก็ลด cooldown เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะออกลด cooldown อีกชิ้นหนึ่งเพราะว่าผมจะเล่นเป็นรองเท้ากันซีซี ชิ้นที่ 3 ผมก็จะขึ้นเป็น Rare Blessing นะครับอยู่นะครับที่ lauriel มีฟื้นฟู HP อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยอยากให้มันฟื้นฟูแรงขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็น Frost Guard ครับ Frost Guard ของ HOK เนี่ยจะเหมือนกับลูกแก้วเหลืองของ ROV เลย พอเรา level up เนี่ยมันก็จะฟื้นฟูเลือดให้นิดนึงนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นแข็งแข็งของ HOK เนี่ยจะมีลด cooldown ให้ 10 ด้วยนะครับ มันก็เลยดีกว่าแข็งของ ROV นิดนึง แต่ว่าของ ROV เนี่ยจะได้พลังเวทเยอะกว่า แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะขึ้นเป็นเจาะเกราะเวท แต่ของ ROV เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดที่ว่าเราต้องรีบขึ้นขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าเอาเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เอาดีๆ ความเหมือนของทั้งสองเกมนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกัน 100%ขนาดนั้นนะครับ lauriel ของ HOK เนี่ยสามารถ blink ใส่ตัวที่ล่องหนได้นะครับ ก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าศัตรูอยู่ในพุ่มแล้วเรา blink เข้าพุ่มเนี่ย โดนนะผมบอกเลยได้ลด cooldown เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะแลกมาด้วยที่ blink สั้นกว่า ROV นะ หมายถึงว่าแอนิเมชันการ blink อ่ะของ ROV จะนานกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยฝั่งนู้นเป็นกิลเดอร์กับวีล่านะครับ CC ก็ค่อนข้างน่ากลัวและก็น่ารำคาญมาก ถ้าพลาดนี่ถึงตายได้เลยนะครับ Purify ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในเกมนี้ กันพลาดไม่ใช่อะไรหรอก แต่ถ้าเราไม่พลาดเนี่ยก็ชนะได้ทุกตัวนะครับ blink หลบครับ blink สวน blink สวนอีก หลบไวโอ blink หลบไวโออีกทีนึง ยังหลบอยู่ โดนกิลเดอร์สกิดว้าโดนจุ๊บเมง หลบไม่ทัน หลบพลาด เรียบร้อย ผมคิดว่าเราจะดักคนที่หลุดเดี่ยวนะครับ แต่ว่าไม่มีใครหลุดเดี่ยวเลย และนี่ก็คือภัยความมั่น ไม่มีอะไรมากนอกจากความมั่น blink เข้าไปแบบมั่นๆ และยังมั่นอยู่ ความมั่นเท่านั้นที่ชนะทุกสิ่ง มาเยอะกว่านี้ก็ยังไหว ชะงักนิดนึงแต่ก็ยังไหวอยู่ เอา blink วืดไม่ไหวแล้วหัวต้าหัวตา ขอโทษได้ไหมล่ะเฮ้ย โอ้โห carry เขาตายนะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาถอนรากถอนโคนเลนบนแล้วนะ บอกเลยช็อตนี้ขอคาบ้านคาบ้านเท่านั้น blink หลบฉบับ blink ไปไหนก็ไม่รู้ บัตมาวิ่ง blink ออกข้าง blink ขึ้นบน blink ให้มั่วๆไปเดี๋ยวมันก็ตาย บัตรตายครับแต่ว่าเราย่ำแย่มากตอนนี้เราเหลืออยู่คนเดียวทีมเราหายไปไหนหมดแล้ว หลบไวโออีกสักทีนึงโอเคได้เท่านี้ว่ะ ป้อมของเราถูกโจมตีแต่มีลูกกันอยู่ผมก็เลยคิดว่าให้มูลาดเลือกละกันว่าจะตายด้วยลูกหรือว่าจะตายด้วยผม ใช่แล้วครับเขาเลือกลูก เลนบนตอนนี้นัวมากนะครับถึงเวลาที่ mid lane อย่างเราต้องไปช่วยผองเพื่อนแล้วเอลสูโดนไล่พื้นที่อย่างหนักนะครับไม่สามารถกัน wave ได้นาทีนี้เนี่ยพูดตามตรงนะครับคิดออกอยู่แค่อย่างเดียว ไม่ไหวแล้วว่าเป็นอะไรนักหนาวะ มั่นเหรอ มั่นก็เข้ามา มี Purify ไม่กลัวหรอก มั่นอะไรจ้าวีล่าน้อง เอาดิ ก็เข้ามา ก็ให้หมดทุกตัว โอ้มันไม่ตายได้ไงวะ สักทีเถอะโอ้โหกว่าจะตาย มึงด้วย วู้ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างบวกกันมั่วซั่วมากนะครับเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างล่างเรียกได้ว่าถ้าให้ไปช่วยทุกคนเนี่ยไปช่วยไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาป้อมกลางดีกว่าป้อมกลางก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่ามันจะเปิดป่าเปิดอะไรนะและมูลาดก็มาคนเดียวเดียวๆเหงาๆ lauriel ไม่ค่อยชอบมูลาดนะครับเพราะว่าเราบิงใส่มูลาดตอน ulti ไม่ได้แต่ถ้าไวโอกิ้งหน้าแล้วก็บิงสวนใส่หน้ามันได้เลยนะครับมันก็จะเป็นภาพแบบนี้แหละไวโอยิงไม่โดนนะครับ ไฟตอนนี้นัวมากนะครับมูลาดก็ตายไปแล้วเหลือบัตคนเดียว เหลือตัวแม่กับเงือกสาวแต่ว่าเงือกสาวก็ไปแล้วเราต้องไขออกนะครับเพราะว่ารอนติ วีล่ามาหลบจุ๊บเรียบร้อยดิครับผมบอกเลย lauriel หลบจุ๊บวีล่าได้ก็เท่ากับ lauriel ชนะเพราะฉะนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงซะ บัตเนี่ยหนีไปทำเลนบนแล้วนะครับแล้วก็กำลังหายเข้าสู่กีบเมฆ เราเนี่ยต้องไปกันนะครับเพราะว่ามันมีมันม่วง บ้านแหกแน่นอนอะ และด้วยความที่มันมีมันม่วงนี่แหละครับ มันก็เลยล่อตาล่อใจให้บัตเตอร์ไฟออกมาตีบ้านนะครับแล้วก็นั่นแหละ สวัสดีจ้า ไม่กลับเหรอจ้าไม่ได้ป้อมด้วย <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะออกเป็นสร้อยรีมานามาแล้วนะครับแต่ว่าการที่เราตัด buff ฟ้าศัตรูได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าทีมมันบวกตรงกลางครับเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนร่วมทีมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเนี่ยค่อนข้างเกิดแล้วก็ไหวกับทุกตัวนะครับขอแค่เราไม่พลาดตอนนี้ผม blink เล่นหลบป้อมไปเรื่อยๆนะครับ รอจังหวะดีๆค่อย blink เข้าไปและนั่นแหละครับภัยความมั่น blink เข้าหน้าอย่างเดียวเราจงเชื่อในพลังของตัวแม่ครับแล้วก็ blink มันเข้าไป ยังอยู่นะยังไม่มีท่าทีว่าจะตายอุ้ย ช็อตนี้โคตรฟุกอ่ะกดโคตรมั่วทีมผมพยายามจะขึ้นบ้านนะครับแต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะยื้อ fight แล้วก็ออกมาเป็นภาพแบบนี้แหละครับที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะดัน wave สูงแล้วผมก็ blink วืดใส่ไปทีนึงด้วย ตอนนี้ผมโดนโคเรีย steal ครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงแต่เรามีแข็งคอยช่วยชีวิตเราอยู่และเราก็เกิดมากๆที่ไวโอไม่สามารถจะยิงเราเข้าแล้วนะครับก็นั่นแหละครับก็เป็นภาพที่สยดสยองนิดนึงมูลาดเขาก็พยายามที่จะหาทำอย่างสุดชีวิตนะครับผมไม่สู้กับมูลาดละกันไม่ชอบขี้หน้าเราขอไปรังแกคนที่อ่อนแอดีกว่า แต่สักหน่อยก็แล้วกันวะ เอาดิมาลองเชิงกับมูลาดดูครับโอ้โหนี่แหละช็อตที่ผมเกลียดแม่ง ulti หลบ บัตมาอีกอ่ะเจริญพอแล้วโอ้ยหลบไม่ทันด้วยอ้าวหัวตาหัวตา ทีมเราเนี่ยเก็บไวโอและวีล่าที่เป็นตัว damage สำคัญของเขาได้นะครับทำให้เราเนี่ยค่อนข้างฟรีมากไม่มีตัวไหนที่จะย่ำยีเราได้อีกแล้วผมมีแข่งผมมี Purify ครับคุณคิดว่าคุณจะเอาผมลงไหมล่ะ ยากครับผมบอกเลยบัตเขาหนีไปได้นะครับแล้วก็มูลาดเจ้าเดิมอีกแล้วเขาค่อนข้างพยายาม make play พอสมควรเลยนะมูลาดคนนี้แล้วเรา blink เข้า creep ได้ครับเราไม่โดนปาด ระหว่างรอ creep ก็ไปตี creep นะครับเอาเลือดเอาตังค์ ทำให้เงินนำเข้าไปอีกครับจะได้เล่นง่ายๆ ข้างบนเนี่ยรู้เหมือนจะโดนมูลาดเข้านะครับแต่เขาก็ยังออกมาได้อยู่แล้วก็บินวนๆต่อไปโอ้ยตอนนี้กดไม่ทันแก แต่ก็ยังได้อยู่นะก็ลองดูคุณคิดว่าเอาลงไหมแตกระเบิดครับโอ้โหโคตรแรง สวยจ้าด เหลือบัสคนเดียวแบบนี้ไม่ต้องจบเกมแล้วล่ะอ้าวตายแล้วด้วย โอเคแต่กิลเดอร์เกิดนะครับเราจะเอากิลเดอร์ก่อนจบด้วย มาดิ เข้ามา หนีไปไหนล่ะเรียบร้อย GG ครับผม โอเคเซตนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามัน damage ค่อนข้างเบานะครับแล้วมันก็ไม่ได้อึดด้วยข้อดีคือมันมี mana ทำให้เรา blink ใส่ creep ได้เราสามารถฟาร์มหาเงินแล้วก็เล่นได้ไวขึ้นนะเพราะว่าลูก cooldown เราเต็มไวมาก damage ก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าสร้อยรี mana ดีแต่ว่าชิ้นอื่นนะอาจจะไม่ดีโดยเฉพาะเรียเบสซิ่งถ้าเปลี่ยนเป็นอาโกนี่เราอาจจะทำ damage ได้ดีกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องรอในอนาคตข้างหน้านะครับเผื่อว่า ROV จะมีการปรับไอเทมให้เหมือนกับ HOK เราอาจจะได้เห็นเซตไอเทมที่มันลงตัวกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเพราะว่าลด cooldown มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญรออยู่นะรอแข่งที่มีลด cooldown อยู่อะโอเคและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับหรือว่าคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยติชมกันได้นะแต่ว่าก็ขอให้สุภาพนิดนึงนะครับเขาบอบบางอะอย่าด่าเขาได้ไหม เซตมันอาจจะดูฮาๆแต่มันก็ไม่แย่นะเว้ยโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ